สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ เป็นเรื่องการสอนเกี่ยวกับมารยาทไทยค่ะ มารยาทไทย ในคลิปที่แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการไหว้นั่นแค่เป็นเรื่องเดียวเท่านั้น แต่ในชั่วโมงนี้คุณครูจะสอนเรื่องของมารยาทไทย ซึ่งมารยาทไทยนะคะไม่ได้มีแค่การไหว้อย่างเดียวเด็กๆมาดูกันค่ะว่ามารยาทไทย มีเรื่องอะไรบ้างที่เด็กๆควรปฏิบัติเมื่ออยู่ในสังคมไทย มารยาทไทย มารยาทในการแสดงออกการเคารพและการทักทาย มารยาทการพูด มารยาทการยืน มารยาทการเดิน มารยาทการนั่ง และมารยาทของการแต่งกายค่ะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะคะ เพราะว่า หลังจากจบบทเรียนแล้ว คุณครูมีแบบทดสอบ เก็บคะแนนด้วยนะคะ มารยาทในการแสดงความเคารพและการทักทายค่ะเด็กๆ การแสดงความเคารพโดยการกราบ การไหว้เป็นวัฒนธรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ นักเรียนควรแสดงความเคารพโดยการกราบ หรือการไหว้ให้ถูกต้องและเหมาะสมดังนี้นะคะ การกราบผู้ใหญ่ หรือผู้มีพระคุณ ผู้กราบทั้งชายและหญิงนั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่า ไม่แบมือกราบเพียงครั้งเดียวนะคะ นี่คือภาพการกราบผู้ใหญ่ เด็กๆคอยสังเกตได้ดีนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีแบบทดสอบค่ะ ต่อไปค่ะ การไหว้ เป็นการแสดงเคารพโดยการประนมมือและยกมือทั้งสองขึ้นจรดกับใบหน้า ท่านี้ก็คือการไหว้ผู้ใหญ่ค่ะเด็กๆ เด็กๆคอยสังเกตดูให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ มารยาทการพูด การพูดหรือการสนทนากับผู้อื่นควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. ใช้สรรพนามแทนชื่อตนเองให้ถูก ต้องเหมาะสมเช่นหนูหรือผม 2. ใช้คำพูดที่สุภาพไม่หยาบคาย ไม่ก้าวร้าว 3. ใช้คำพูดที่แสดงถึงความมีมารยาท เช่นมีคำว่าขอโทษเมื่อทำผิด ขอบคุณเมื่อได้รับของนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ 4 ขออนุญาตก่อนพูดไม่แย่งกันพูดหรือพูดแทรกขณะผู้อื่นพูดยังไม่จบ 5 ไม่พูดเรื่องส่วนตัวของตนเองและไม่พูดพาดพิงถึงเรื่องส่วนตัวของคนอื่น 6 พูดแต่เรื่องมีประโยชน์ไม่พูดเรื่องไร้สาระ 7 พูดตรงประเด็นไม่พูดอ้อมค้อมหรือวกไปวกมานะคะ ต่อไปมารยาทการยืนค่ะเด็กๆ การในกรณีที่ยืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนห่างในระยะที่เหมาะสม โดยยืนตรงเท้าชิด โน้มตัวลงเล็กน้อยมือประสานกัน อยู่ต่ำกว่าระดับเอว ในกรณีที่นั่งอยู่ หากมีผู้ใหญ่เดินเข้ามาร่วมสนทนาด้วย ให้เราลุกขึ้นยืนตรงโน้มตัวลงเล็กน้อย มือประสานอยู่ระดับเอว และรอจนกระทั่งผู้ใหญ่นั่งลงก่อนแล้วเราจึงนั่งลง นี่คือมารยาทนะคะ ของการยืนนะคะเด็กๆ ต้องให้ผู้ใหญ่นั่งลงก่อนนะคะ ต่อไป ในกรณีได้ยินเสียงเพลงชาติบ้างค่ะเด็กๆ มารยาทในการยืนในกรณีได้ยินเสียงเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี มีให้แสดงความเคารพโดยการยืน มือแนบข้างลำตัวนะคะเด็กๆ ไม่ใช่เด็กๆเอามือไขว้หลังหรือเกาศีรษะนะคะ ต่อไปค่ะ มารยาทในการยืนหรือยืนเข้าแถว การยืนต่อแถวตามลำดับก่อนหลัง มาก่อนยืนก่อน มาหลังก็ยืนหลัง เช่นต่อแถวเพื่อซื้ออาหารในตอนเที่ยงหรือต่อแถวเข้าห้องน้ำสาธารณะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย มารยาทในการเดินค่ะ ในกรณีที่เดินที่สวนสาธารณะ เช่น เดินตามถนน เดินข้ามถนน ถ้าเดินตามถนนให้เดินบนทางเท้า เมื่อจะข้ามถนนก็ให้ใช้สะพานลอยหรือทางม้าลาย เดินด้วยกริยาสำรวม ไม่สร้างความเดือดร้อนหรือสิ่งกีดขวางของผู้อื่นนะคะเด็กๆ ต้องระมัดระวังด้วยนะ ต่อไปเรื่องของการเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่นี้ครูสังเกตบ่อยเลย ขณะที่คุณครูนั่งหรือคุณครูยืนสนทนากันอยู่ เด็กๆต้องปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. ในกรณีที่ผู้ใหญ่ยืน ให้เดินผ่านระยะห่างพอควร ในลักษณะสำรวมและค้อมตัวลงเล็กน้อยเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 2. ในกรณีที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ ให้เดินผ่านในระยะพอสมควร ในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างลำตัวและค้อมตัวลง เล็กน้อยพร้อมกับย่อเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 3. ในกรณีที่ผู้ใหญ่นั่งหรือนอนกับพื้น ให้เดินผ่านในระยะพอห่างสมควร ลักษณะคือสำรวม เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ที่นั่งหรือนอนอยู่ ให้ใช้วิธีคลานเข่าและลุก ขึ้นเดินเมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว 4. ในกรณีที่เดินนำหรือเดินตามผู้ใหญ่ ให้เดินนำหรือเดินตามด้านซ้ายมือของผู้ใหญ่ในลักษณะสำรวมโดยเว้นระยะนะคะเด็กๆจำให้ดีนะ มารยาทของการเดิน ต่อไปค่ะ มารยาทของการนั่งบ้างค่ะเด็กๆ การนั่งพับเพียบเด็กๆดูที่ภาพนะคะ การนั่งพับเพียบ การนั่งลักษณะนี้ใช้ในโอกาสที่นั่งฟังพระเทศน์หรือสวดมนต์และการรับพรจากผู้ใหญ่ เด็กๆควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปมารยาทในการนั่งเก้าอี้ค่ะ เด็กๆดูตามภาพเลยค่ะ ควรนั่งตัวตรงสำรวมกิริยามือทั้งสองข้าง ประสานกันหรือวางไว้บนหน้าขานะคะ ต่อไปมารยาทเรื่องของการแต่งกายบ้างค่ะเด็กๆ การแต่งกายที่เหมาะสมกับสถานที่และโอกาสเป็นมารยาททางสังคมที่นักเรียนควรปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสม เช่น เมื่อนักเรียนไปโรงเรียนควรสวมชุดนักเรียนให้ถูกต้องตามระเบียบ เมื่อนักเรียนไปวัดก็ควรสวมชุดที่สุภาพเรียบร้อยนะคะเด็กๆ จำให้ดีนะ ต่อไปค่ะเด็กๆ แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัย เพื่อประเมินผลตัวชี้วัดที่เด็กๆได้เรียนผ่านมาแล้ว เด็กๆมาดูข้อที่1ค่ะ เมื่อพบผู้ใหญ่นักเรียนควรทำอย่างไร เด็กๆตอบได้ให้เด็กๆติ๊กวงกลมลงไปเลยนะคะ 1 จับมือแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ 2 ยืนตรงแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ 3 ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตอบเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อ3นั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปค่ะ ถ้าผู้ใหญ่ให้ของนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร 1 กระโดดด้วยความดีใจ 2 ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณ 3 ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำว่าขอโทษ ตอบเลยค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ข้อที่2นะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อใดปฏิบัติถูกต้องขณะยืนดูการแสดง 1 ก้มตัวลงเพื่อไม่ให้บังผู้อื่น 2 ยืนบังผู้อื่น 3 ยืนกระเยงขาให้สูง และดันตัวเองไปข้างหน้า ตอบเลยค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆตอบข้อที่1นั่นเองค่ะ ข้อที่4ค่ะขณะร้องเพลงชาตินักเรียนควรยืนลักษณะไหนคะ 1. ยืนตรงมือแนบข้างลำตัว 2. ยืนตรงท่าที่สบาย 3. ยืนค้อมตัวลงเล็กน้อยตอบค่ะ ตอบเลยค่ะถูกต้องค่ะข้อที่1นั่นเอง ข้อที่5ค่ะเมื่อผู้ใหญ่ยืนตรงทางที่นักเรียนจะเดินผ่านควรปฏิบัติอย่างไรคะ 1. คลานเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 2. เดินย่องเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 3. เดินค้อมตัวลงเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ตอบเลยค่ะ ถูกต้องค่ะข้อที่3นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆการนั่งบนเก้าอี้ข้อใดปฏิบัติถูกต้องค่ะ ข้อที่1นั่งตัวตรงมือประสานบนหน้าขา 2. นั่งตัวตรง ขาไขว้กันไปท่าที่เราสบายเลย 3. นั่งตัวตรงมือแนบข้างลำตัวตอบเลยค่ะ เก่งมากค่ะข้อที่1นั่นเองต่อไปไปข้อที่7กันค่ะ ข้อที่7เมื่อต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. นั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า 2. นั่งเหยียดขาในท่าที่สบาย 3. นั่งขัดสมาธิมือประสานไว้ด้านหน้าตอบเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะข้อที่1ถูกต้องค่ะ ข้อที่8ค่ะเด็กๆเมื่อไปวัดนักเรียนควรแต่งกายแบบไหนดีคะ 1. แต่งกายแบบสบาย 2. แต่งกายทันสมัย 3. แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยตอบค่ะ ถูกต้องค่ะแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยข้อที่3นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่9ค่ะการแต่งกายมาโรงเรียนข้อใดเหมาะสมมากที่สุด 1. ปล่อยใจเสื้อออกนอกกางเกง 2. สวมเสื้อผ้าที่สะอาดถูกระเบียบ 3. สวมเสื้อผ้าที่มีความสวยงามถูกต้องค่ะเรามาโรงเรียนเราต้องแต่งกายในชุดระเบียบของโรงเรียนนะคะให้ถูกระเบียบด้วย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆการปฏิบัติตนตามมารยาทไทยมีประโยชน์อย่างไร 1. เป็นการแสดงถึงความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ 2. เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทย 3. เป็นการแสดงถึงความมีฐานะของสังคมตอบเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยนั่นเอง เด็กๆคะเด็กๆเก่งมากๆเลยเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูจนจบคลิปนะคะ แบบทดสอบนี้คุณครูจะกลับไปทบทวน แล้วก็ออกข้อสอบในระหว่างในกลางภาคเรียนอีกครั้งหนึ่งนะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจเรียนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอนำ การเสนอเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ